بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خسنتي خميتا جاغ الله سبحانه وتعالى جمع صب داتان بجوة ملتان بفاق دكتان ونسا بيان تام كا قبنا فب เรื่องของความสําคัญของการมีอามานะซึ่งเป็นเรื่องสําคัญมากสําหรับมุสลิมเราเป็น <c oughs> สิ่งที่มุสลิมจะต้องติดตัวกับทุกคนถือว่าเป็นบุคลิกของมุสลิมที่ดีอัลลอฮฺ سبحانه และ ت ع ได้ตรัสว่าอินนัลลอฮฺายามรูรุกุม أن ت ؤ د าّา م า ن ิ ت ِอ ل ى أ ลิฮา ตจจริงลองรุบฮานุตวลาทรงใช้ให้พวกท่านนั้นคืนออามานะของที่เขาฝากหรือหน้าที่ให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของในยะนี้ใช้คําว่าอามานะไม่ใช่คําว่าอามานะแต่อามานะในสิ่งเดียวแต่อามานะอามานะในหลายสิ่งหลายอย่างทุกคนไม่ว่าจะมีตําแหน่งเป็นผู้จัดการเป็นอิหมัม่มเป็นพ่อบ้าน เป็นคนใช้ก็ต้องมีอามานะทุกคนในกุฮานะบอกว่ากดอัฟละฮ์มันจักกะฮะบอกกดคอบมันดัสซาแน่นอนผู้ที่ขัดเกลาจิตใจของเขาให้สะอาดนั้นเป็นผู้ที่ัยชนะส่วนคนที่ผิดหวังคนที่ไม่ขัดเกลาเนี่ยเขาก็จะได้รับความสิ่งตรงข้ามไม่มีความสําเร็จนั่นเองเกี่ยวกับเรื่องมานะเนี่ยได้มีสาเหตุ ของการประทานอายานี้ลงมานั่นก็คืออายานี้ได้ลงมาให้ขณะให้กับอุสมานอิบนีอัดดาอันฮัจีซึ่งท่านอุสมานเนี่ยก็เป็นผู้ที่ดูแลกาบะเป็นผู้ที่ดูแลบ่อน้ำจำๆนะปรากฏว่าในขณะในปีที่ท่านดบีพิชิตมะก,กะนะครับเมื่อพิชิตมกกะกาเสร็จเรียบร้อยแล้วชัยชนะแล้ว นบีก็เข้าไปยังกะบะนะครับเพื่อที่จะไปละหมาดในกะบะแต่ปรกากฏอุสมานเนี่ยปิดประตูกะบะแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนซุโต่อ,อยู่ข้างบนเลยไม่ยอมที่จะให้ประตูจะเข้าไปทําความสะอาดหรือว่าละหมาดในกะบะก็หนีขึ้นไปท่านบอกว่าเนี่ยที่มาขอไม่รู้ว่าเป็นท่านนาบนะีถ้ารู้ก็คงไม่ไม่หนี แต่ว่าท่านหนีขึ้นไปอยู่ข้างบนสุดท้ายท่านลีเนี่ยก็ได้ไปแย้งออกมาได้ก็ท่าให้ก็ก็ไขท่านนาบ,บีได้เข้าไปละหมาดในกาบ,บาสองรากัดก็ละหมาดเสร็จออกมานะครับท่านอับบาสก็มาขอกุญแจจากท่านอลีนะครับบอกว่าจะไปดูน้ำให้น้ำคนที่เข้ามาปรากฏว่า เัาลัทุบฮานอวตาลาได้ลงอายะกุรอานบอกว่าให้ท่านอลีนั้นเอากุญแจนั้นไปคืนกับท่านอุสมานแล้วก็ขอโทษอุสมานเนี่ก็กล่าวว่าลอะลีอักราะ์ถะว่าได้ะซุมมาจิตะดุรฟิกูนะท่านเนี่ยนะบังคับขู่เข้น <c oughs> แย่งแล้วก็ทำร้ายตอนนี้จะมา ทำเป็นดีพูดดีนะท่านอ阿ีก็บอกว่าอัลลอฮละุตอาลาฟิชานิกะกุรานั้นอัลลอฮเนี่ยได้ลองอายะกุรานมาเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องของท่านโดยเฉพาะแล้วท่านลีก็ได้อายะที่ว่าอินนัลลอฮยะมุรุกุมอันตุอัดุนอามานาติอิลาอาลีฮ์ถ้านั้นแหละครับอุสมานก็ ก้าวติดยันตนว่าอัชฮ il uh ul ะดะลลาอิลลอห์อันลอฮ์ وأن อั م ّ د رسول الله อับดุรีนก็ลงมาบอกว่าการดูแลประตูกะบะเนี่ยให้อุสมาแล้วก็ลูกหลานหรือตระกูลของเขาเนี่ยได้ดูแลตลอดไปนะครับซึ่งต่อมาอุสมาได้อพยพก็ได้ให้มอบกุญแจนี้ให้กับลูกหลานของท่านก็คือชัยบะ ก็การดูแลนีก็ยังมาถึงปัจจุบันโดยการดูหลของบณีิชัยบ้าก็เป็นผู้ที่ดูแลคุณแจกะบายอยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องอว่ามีความสำคัญของการของความเป็นอามานะที่อเราได้ใช้ให้คนที่มีเอาเอาิตธ์ของคนอื่นมานไปคืนเขาไม่ใช่ว่าตัวเองมีัยชนะแล้ว ไม่คืนของให้เจ้าของก็ไม่ถูกอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของอิบนอุมัดกับชายเลี้ยงแกะที่ซื่อสัตย์วันหนึ่งนะครับอิบนะอุมัดเนี่ยก็เดินออกเดินทางไปข้างนอกนะครับนอกเมืองบรินากับบรรดาสาวบ้าของท่านพอไปถึงกลางทะเลตายถึงเวลาพักท่านก็เอาอาหาร มาปูเอาเสือมาปูนะครับแล้วก็อาหารมากินท่านก็เห็นเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งก็บอกว่าฮาลุมายายไรยมาที่เจ้าคนที่เลี้ยงแกะนั่นมามากินมากินข้าวกินอาหารด้วยกันชายคนนั้นก็บอกว่าอินนิสเอมุนฉันน่ถิวสินอดพลก็เราเราอับดุลลาห์ท่านอับดุลลาห์อิบอุมัรก็บอกว่ามิสลฮาดเลยามอัชาดิดฮะรหู وأن ت في هذه الشعاب ที่อาศารแห่งน,นี้งนมระหว่างชีวิตดรอาหารแห่งงน,นมแลอันทาฉายมโอโ้นี่ท่านวันนี้อากาศแดดก็ร้อนนะอยู่ในหุบเขาเนี่ยแล้วก็ต้องดูแลแกะนะกว่าจะเดินพ้นระหว่างเขาหนึ่งเขาหนึ่งเนี่ยแล้วท่านก็ยังถือสินโดนดอีเหรอเด็คณะก็ตวาอุบาดิรุอัยยามีอัลคอรียฉันเนี่ยพยายาม รีบทําความดีในวันที่ฉันมีโอกาสวันที่ฉันว่าฟาจิบะอิบนุมัดฮิบอุมัดก็แปลกใจโอ้ก็อยากเห็นเด็กขนาดวันร้อนึ่งยังถือที่โนดก็เลยถามเวลาถามเด็กถามชายคนนั้นว่าฮัลละกันตะเบียนะตะเบีะนะแชตันมินกรนามิกตาจิตาจิรวาวันะอิมุกะบิลละมิฮะมาตุกัตติรุอาลัยฮิวะตะอตีกะซะมันวา อันเนี้ยแกะที่ท่านเลี้ยงหรือแพะเนี่ยขายให้ฉันได้ไหมจะได้ทาอาหารมาเลี้ยงกินกันท่านท่านก็จะให้ค่านะราคาแพะคือแกะให้กับท่านไปชายคนนั้นก็บอกว่าอินนาฮาไลไลสัตลีอินนาฮาลีมาอุไละแกะหรือแพะเนี่ยมันไม่ใช่ของฉันเราเป็นของนายของฉันฉันเ,นเป็นทาสเพาะเราฟังมาอาศัยแต่อันยาคูลละแกมเมาแลก เองกุนจะอักลาหัสิบุจะเป็นอะไรเวลาก็ไปบอกนายของท่านบอกแต่หมาป่ามันกินไปสักตัวเนี่ยเขาคงไม่รู้หรอกนะตอนเวลาผ่านไปเด็กคนนั้นก็บอกว่ามอดรอยว่วหัวรอบสุสีโอหูอิลสมาชายคนนั้นก็ชี้นิ้วไปที่ท้องฟ้าว่าหัวยกกู้แล้วก็พูดว่าฝะไอนัลนรอแล้วเอาลอไปไว้ที่ไหน อาชีพเราอยู่บนฟ้าเราทรงรอบรู้การขายไปเนี่ยเราหนีเราไม่ได้เราทรงรู้ก็ฟฟลมเยนอิมบักูลอัลอรอฮิสาอินั่นลอท่านอิบนูมักก็ถามก็ถามอีกเขาก็บอกว่านั่นแหละแล้วลลอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนก็คือไม่ยอมขายกานเมื่อท่านอิบุนูมัตเนี่ยกลับไปที่มดินนะก,ก็ใช้ให้ ลูกน้องนะครับมาซื้อแพะแกะที่กับเจ้านายของเขาทั้งหมดเลยนะ,ะขายคืนหมดเลยแล้วก็ปล่อยให้เด็กคนนั้นให้ชายคนนั้นเป็นอิสระและก็ให้แกะกับชายคนนั้นไปนะครับฉะนั้นในเรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่ที่เห็นว่าคนที่มีความซื่อสัตย์มีอมมานะนั้นจะได้รับความสำเร็จได้รับความดี และอันี้นีก็ชีเห็นว่าคนที่ใจบุญเนี่ยนะครับไปเจอคนมีอามานะคนดีจะไม่เสียดายนะครับแต่ก็ส่งเสริมคนดีให้มีชีวิตที่ดีกว่าดังนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากเกี่ยวกับเรื่องของอามานะนะครับวันนี้ก็ขอจบไวเพียงแค่นี้วัลลออนวันรุ่งเดียฟิกวะสลามะลัยกุมวะระห์มะตุลลอฮ์วะบาริกาต